มองว่ากระเป๋าใบ มันมีคนเย็บผ้า
คือลาบปลาในนั่นเองนะคะ นี่สีสันน่าทานมากเลยมาพร้อมกับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดหมู่บ้านทำมาค้าขาย ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากห้องจับปลาตลักสู่ช่วงของพิธีเปิดหมู่บ้านอย่างเป็นทางการ และขออนุญาตแจ้งลำดับแนะนำวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมล้านนาสันปูเลย ขอเสียงปรบมือ
ตามมาค่ะเดี๋ยวคิมจะพาไปกินของเด็ด เองค่ะ มาภาคเหนือทั้งทีนะเราก็ต้องหาอะไรอร่อยๆที่เป็นอาหารชื่อของเขาเลยนะคะ จานแรกเลยนะคะ ก็คือปลาส้มทรงเครื่องนั่นเองนะคะ นี่ทุกคน ไผ่แล้วก็ผักตบชวาในท้องที่ค่ะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยครีมได้ข่าวมาว่าเขา และตอนนี้นะคะครีมก็อยู่กับพี่แอนนาค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำของวิสา
ต้องสู้นะคะ คือสานก็ไม่เป็นและจะขายต่อและหลายคนทำอยู่แล้ว ถ้าหนูทำบอกว่า วันนี้ขอทำกระเป๋า หนูก็เอาข้องไปจดทะเบียนโอท็อปค่ะ มีข้อ หนูขายหมดเลยทุกที่หนูขายทุกที่ แล้วเขาบอกว่า
นอกจากจะสร้างรายได้ให้ชุมชนแล้ว ยังได้สร้างความสามัคคี
มี ตลาดที่ช่วยเหลือ คนที่เศษของทุกหน่วยงานหนูไปขายหมดค่ะ แล้วหลายคนก็บอกว่า
เลยล้านนา สันป่าหมู จากวัชพืช พิเคราะห์เห็นสร้างเป็นงาน งานตระการจากไม้ไผ่ ภายได้ สร้างลายลักษณ์แห่งจักรภูมิพะเยา ภูมิใจ ในภูมิ
ภูมิใจและความคิดสร้างสรรค์ของชุมชนอย่าง
พัฒนาสินค้าจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างจากความรัก
ต้องร่วมแรงใจกาย ตั้งก็มีกำไรก้าวไกลโดยการตลาดจัดหา มี สินค้าเด่น หมู่บ้าน
นี่คือหมวกนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของพี่แอนนา
ดิฉันสุภมิตรเต็งเพพาณิชย์จังหวัดพะเยาขอขอบให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดหมู่บ้านทำมาค้าขายณวิกันอย่างเข้มแข็ง และมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า มั่งคั่งและยั่งยืน โครงการหมู่บ้าน
วิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมล้านนาสันปูเลย ในวันนี้ ประเทศจากประเทศที่มีรายได้ปานกลางไปสู่ประเทศที่มีรายได้
หมู่บ้านทำมาค้าขายแห่งใหม่ 7 แห่ง และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจักสานของแบรนด์สันปูเลยพะเยาไทยแลนด์ พิธีเปิดโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายในวันนี้ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในของหน่วยผู้ดำเนินโครงการ ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด อีกครั้งที่กรุณามาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ขอบพระคุณทุกท่านด้านบนเวทีค่ะท่านรองผู้ว่านะคะหัวหน้าส่วนราชการองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะคณะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมชมกิจกรรมสาธิต นับ2นับ1ขอเสียงปรบมือ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในวันนี้ท่านพาณิชย์จังหวัดพะเยานะคะรับมอบของที่ระลึกจากคุณสุภก็สามารถที่จะเป็นปากต่อปากนะว่าเป็นผลิตผลจากที่นี่ค่ะวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมล้านนาสันปูเลยขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะจ๊ะดังๆดังที่สุดเลยค่ะกันอยู่นะคะภายในวิสาหกิจชุมชนตรงนี้นะคะให้กับคนที่เรารักอย่างห้องมงคลนะคะในวันนี้ที่ได้รับ